วิธีการลงทะเบียนกับทาง TRACXUS นะคะ หน้าแรกของการลงทะเบียนจะมีหน้าต่างแบบนี้ ให้ทุกท่านสามารถกรอกรายละเอียดตามช่องต่างๆได้เลยค่ะ โดยช่องแรกจะเป็นชื่อประเทศ ภาษา คำนำหน้าชื่อเป็นภาษาอังกฤษ หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ชื่อจริง นามสกุล โดยข้อมูลที่กรอกลงไปจะเป็นภาษาอังกฤษ วันเดือนปีเกิด วันที่เกิด เดือนที่เกิด ปีคริสตศักราชที่เกิด เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ปัจจุบัน เมือง ถ้าท่านอาศัยอยู่กรุงเทพมหานคร ให้กรอกเป็นแขวงตามด้วยเขต ถ้าอยู่ต่างจังหวัด ให้กรอกเป็นตำบลตามด้วยอำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ Email address ท่านสามารถกรอกอีเมลของท่าน ยืนยันอีเมลอีกครั้ง ตั้ง password หรือตั้งรหัสผ่าน ยืนยัน password อีกครั้ง ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้อง และติ๊กถูกเพื่อยินยอมเงื่อนไขในการสมัคร ตรวจสอบข้อมูลและความถูกต้องอีกครั้ง กด Register รอสักครู่หลังจากนั้นจะมีข้อความแจ้งเตือนไปที่อีเมลของท่าน ให้ไปที่อีเมลจะมีเมลจาก TRACXUS ดอท คอม ให้ท่านคลิกเข้าไปและกด Verify เพื่อเป็นการยืนยันการลงทะเบียนนะคะ นี่คือขั้นตอนการลงทะเบียน หลังจากนั้นให้ท่านลองเข้าสู่ระบบ โดยกรอกอีเมล password ที่ตั้งเพื่อเข้าสู่ระบบ หลังจากเข้าสู่ระบบจะมีหน้าต่างแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการยืนยันตัวตนไปพบกับคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
จบ